สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้มาพบครูหยาดอีกแล้วนะคะ ในหน่วยสาระแห่งสีสัน เด็กๆทราบไหมเอ่ยว่าสาระแห่งสีสันจะเรียนรู้ในหน่วยอะไรบ้าง อ่า ถ้ายังไม่ทราบ เดี๋ยวคุณครูหยาดจะพาไปเรียนรู้นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เพลง โลกสวยด้วยสีสัน
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
สำหรับสีต่างๆบนโลกใบนี้นะคะ มีอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่แม่สีนะคะจะมีอยู่แค่สามสีนั่นเองค่ะ แม่สีต่างๆมีดังนี้ หนึ่ง สีแดง สอง สีน้ำเงิน และสาม สีเหลืองค่ะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าสีที่เราพบเจอต่างๆนั้นมาจากไหนบ้าง เกิดขึ้นได้อย่างไร สีนะคะ เกิดขึ้นมาจากสองอย่างค่ะ หนึ่งคือเกิดขึ้นจากธรรมชาติ สองคือเกิดขึ้นจากที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การผสมสีกันค่ะ โดยเราจะนำแม่สีมาผสมสีกัน แล้วเด็กๆคอยสังเกตนะคะว่าจะได้สีอะไรบ้าง สีแดง ผสมกับสีเหลือง เกิดขึ้นเป็นสีส้มค่ะ สีเหลือง ผสมกับสีน้ำเงิน เกิดเป็นสีเขียวค่ะ และสีน้ำเงิน ผสมกับสีแดง เกิดเป็นสีม่วงค่ะ และในวันนี้นะคะ ครูฝ้ายก็มีความลับจะมาบอกเด็กๆค่ะ นั่นก็คือความลับของสีดำนั่นเองค่ะ สีดำเกิดจากการรวมตัวกันของหลายๆสี และประโยชน์ของสีนะคะ ก็จะทำให้สิ่งของต่างๆ ดูสวยและน่าใช้มากยิ่งขึ้นค่ะ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องสาระแห่งสีสันนะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทดลองผสมสีต่างๆนะคะ แล้วคอยสังเกตดูว่าสีที่เกิดจากการผสมนั้นจะเกิดขึ้นเป็นสีใหม่และเป็นสีอะไรนะคะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยสาระแห่งสีสัน เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเกี่ยวกับอะไรบ้าง มีทั้งสี แม่สี สีที่มนุษย์สร้างขึ้น สีที่เกิดขึ้นเองจากธรรมชาติอ่าและก็ประโยชน์ของสีใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ และก็และเด็กๆอย่าลืมนะคะ สัปดาห์นี้มารับใบงานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูใหญ่ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย